สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
สวัสดีครับ คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
เอ่อ คนทรงเนี่ย หรือคนที่มีองค์เนี่ย สร้างบารมีมาเพื่อช่วยคนหมู่มาก กว่าคนทรงหรือคนที่มีองค์เนี่ยจะสร้างบารมีมาเพื่อช่วยคนหมู่มาก บางคนเป็นมหาโพธิสัตว์ก็มี บางคนเนี่ยมีเทพเทวดาเป็นบิดามารดาก็มีนะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งแล้วกันว่า เอ่อ การที่เป็นคนทรงเนี่ยมันไม่ใช่บังเอิญแน่นอนนะ นอกจากไม่บังเอิญแล้วเนี่ย ผมจะเล่าอย่างหนึ่ง คือการการที่เป็นคนทรงเนี่ย มันถูกสร้างมาก็คือว่าหนึ่ง แต่เดิมอะจิตวิญญาณเนี่ย สร้างบารมีมาแต่เดิม แล้วก็พอกลับมาในชาติเนี้ย ก็เพื่อกลับมาสร้างบารมีใหม่นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ย่อมย่อมที่จะมีสัญญาเก่าในอดีต สัญญาเก่านี่ก็คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้น สมมุติว่าคนนั้นเคยมีอาคมอะไรอย่างเงี้ย ก็กลับมามีอาคมอีกครั้งหนึ่ง ถามว่ากลับมาเพราะอะไร ถามว่ามนุษย์ตายเนี่ย มนุษย์ตายเนี่ย มนุษย์ไม่ได้ตายแค่เพียงตัวนะ แต่มนุษย์เนี่ยตายแค่ตัวนะ แต่จิตอ่ะมันไม่ได้ตายไปด้วยนะ ถามว่าจิตไม่ได้ตายเพราะอะไร เพราะว่าบารมีเก่าอ่ะที่ยังอยู่ในตัวมันสั่งสมมาจนถึงจุด จุดที่เรียกว่าสามารถที่จะสื่อสารกับองค์เทพได้ แต่กว่าจะสื่อสารกับองค์เทพได้นี่ก็คือว่ามันมีความรู้สึกว่าเออใจอยากเป็นฤาษีอยากเข้าไปอยู่ในป่าดงดิบลึก ถามว่าไปอยู่ทำไมมันเหมือนกับว่าคุ้นชินกับวิธีเหล่านี้ บางคนถึงกับแบบสติแตกหนีเข้าป่าไปเลยก็มีเยอะไปนะ ที่ผมเคยเจอมา พอหนีเข้าป่าหายไปสักหกเจ็ดเดือนแล้วกลับมาใหม่กลับมานี่คือกลับมาในโลกปกติ แล้วก็ฝึกเขียนยันเขียนอะไรเป็น อืม มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กว่ากว่ากว่าเราจะตายแล้วแล้วเราจะกลับมามาเกิด พอเกิดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาสร้างบารมี คือมีสัญญาเก่าก็คือว่า ถ้าเราลงมาในโลกมนุษย์เนี่ย เราจะช่วยข้างบนต่อบุญต่อบารมี หมายถึงว่าเหมือนกับเป็นการต่ออายุขัยด้านบน และประกาศชื่อเสียงให้ด้านบน ให้ให้สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ อันนี้เรื่องจริงนะครับนะ หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจ หลายๆคนคิดว่าไอ้คนพวกนี้เป็นยังไง มันบ้าไหม มันเพี้ยนไหม ถูกปามาสไหม เรื่องปกติครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะคนที่ไม่รู้ย่อมไม่เข้าใจนะ คนที่ไม่เรียนอะไรลึกซึ้งก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี กว่ามนุษย์เราเนี่ย คนที่มีองค์อ่ะ กว่าจะศึกษาอะไรลึกซึ้งเนี่ย มัน มันยากนะครับ มันไม่ใช่ง่ายนะ กว่าจะสวดมนต์ บอกว่าสวดไปทำไม สวดก็ไปก็แปลไม่ได้ บางคนก็ด่าคนสวดมนต์ คนด่าคนสวดมนต์ลงนรกมาเยอะแล้วนะครับนะ เอาละ เดี๋ยวผมจะทำการสวดบูชาองค์มหาเทพมหาเทวีก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ ต
ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ
โอมศรีคเนสายนมหา
โอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
โอมศรีคเนสายนมหา
โอม นะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมโทติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมต
อิสราเมสวะเทวันจาภวันตุเม โทติยัมปินะโมอิสราเมสวะเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสวะเทวันจาภวันตุเม
ติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุกโตวรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง
ปัทวีคงคาอิสราเมสวะเทวันจามหาเทวา คมามิหัง
โอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ภุมมาปฏิภาหายะทุติยัมปิปภุมมาปฏิภาหายะตติยัมปิปภุมมาปฏิภาหายะ
พระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา
อิติสุกโตวรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพภุมมหาเทวา
มหาเทวาคามามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทา
จิตตังปิยังมามานาชาลีตินามาพาทานามาอาอุเมกังโมปิโยเทวมนุสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
ปะอุเมกโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินิทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทริยังนามามิหัง อ่ะนะท่านอาจารย์โอหลับตาเมื่อกี้พอเห็นพลังของเทพเข้า นะอันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม ใช่ไหมเห็นพลังไหม
ตอนไหน
เมื่อกี้ตอนหลับตาเมื่อกี้สวดมนต์อยู่
ไม่ได้คิดอะไรเลย
มัน
อ๋อคิดอยู่คิดอยู่คิดเรื่องอื่น
พลังเทพ
จะไม่แอปนะอันนี้ไม่แอปนะพูดตรงๆคิดเป็นห่วงน้องคนหนึ่งอยู่
เอ่อคือ
แต่เขาวันนี้เขามาคือเราไปไปให้กำลังใจเขาไงในคอมเมนต์เราเราก็เลยบอกว่าเออ
อืม อืม
ยกเอาบทความที่ให้กำลังใจเขามาน่ะที่เราให้กำลังใจเขานะเราก็เลยก๊อปปี้มาโพสต์เฟซเพราะว่าจะได้ปลอบใจคนอื่นด้วยอันนี้คิดเรื่องนี้อยู่จริง
อ่ะผม อืม ผม ผมจะเล่าให้ฟังนะเรื่องของเรื่องก็เพราะว่าการที่มนุษย์เราเนี่ย
ค่ะ
สร้างบารมีมาเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่รู้นะว่าตัวเองสร้างบารมีเก่าไว้เยอะพอสร้างบารมีเก่าไว้เยอะเนี่ยการสื่อสารกับองค์เทพเลยเกิดขึ้นถามว่าเกิดขึ้นเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อมาช่วยคนหมู่ใหญ่ บางที คุณไปดูตามงานพิธีอ่าร่างทรงต่างๆนะพอเขาเริ่มตีระนาดเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนก็มีเยอะเป็นเต็มประรำพิธีก็เยอะแยะไป ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าปัญหามันก็คือว่า แต่เดิมอ่ะเขาสร้างบารมีมาบางองค์เนี่ยเป็นโพธิสัตว์นะครับนะร่างทรงบางคนเนี่ยเป็นโพธิสัตว์นะถามว่าทำไมเป็นโพธิสัตว์ก็เพราะว่า เหมือนกับว่ามีพวกเป็นเทพพรหมเทวดาเนี่ยมาช่วยกันช่วยกันทำงานช่วยกันอะไรเงี้ยไปเชิญท่านท้าวมหาพรหมมามั่งไปเชิญอะไรมามั่งบอกว่าผมจะไปเกิดในโลกมนุษย์แล้วนะท่านจะมีอะไรฝากไปไหมท่านพ่อท่านแม่ทั้งหลายถ้าผมไปเกิดแล้วเนี่ยผมจะช่วยงานพวกท่านอีกครั้งหนึ่งก็ขอว่าท่านอย่าลืมผมนะผมไปเนี่ยผมไม่ได้ไปเพื่อตัวเองนะผมไปเพื่อพวกท่านแล้วก็เพื่อช่วยพี่ๆน้องๆบนเทวดาเนี่ยนะว่าอยากจะไปเผยแพร่บารมีก็ลงไปข้างล่างพอเกิดแล้วก็ลืมหายไป พอบอกให้รับบางคนก็หายไปนะจริงไหมแต่
ให้การรับสัญญาเก่า
อืม คือถามว่าสัญญา
เรื่องแบบนี้มันมีเกิดขึ้นนานยังคะอาจารย์ครับ
โอ้ยมีมาก่อนสมัยพุทธกาลแล้วมีมานาน
ไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าแบบว่าฝากเอาไว้เดี๋ยวจะมาช่วยคนข้างล่างอย่างเงี้ยมีมานานแล้วเหรอ
มีนานแล้ว
แล้วแล้วมีคนที่ทำหน้าที่แบบอาจารย์ท็อปไหมก่อนหน้านี้มีมีเหมือนกัน
น่าจะมีเป็นคนอื่นนั่นแหละแต่ว่าพอพอมาถึงยุคเนี้ยปีพศเนี้ย
อืม
ก็ที่ผมยังดำรงชีวิตอยู่เนี้ยก็เป็นหน้าที่ของผมแต่
มันเป็นมันเป็นยุคของ
ผมจะเล่า
เอ่อ
ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันพญายมราชก็เป็นตำแหน่งหนึ่งและเมื่อถึงเวลาพญายมราชก็ต้องเปลี่ยนภพภูมิไปอีกสู่เป็นพรหมอย่างท่านท้าวเวสสุวรรณเก่าเนี่ยเคยเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นท่านท้าวมหาพรหมชื่อมหาชมพูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือ
ใช่อันนี้เป็นแค่ตำแหน่งเพราะว่ามันการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่ก็เหมือนกับพวกที่ผมมามาทำรายการคนมีองค์เนี่ยทุกวันเนี่ยผมก็มันถึงยุคของผมผมก็ต้องมาทำถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อเผยแพร่บารมีด้านบน
อืม เหมือนเป็น เหมือนเป็นหน้าที่เหมือนเป็นตำแหน่ง
ใช่เป็นตำแหน่งหนึ่ง
ใช่ป่ะ อย่างที่อาจารย์ท็อปบอกว่าเคยบอกอาจารย์โอไว้ว่า
อืม
คนเราทุกคนเนี่ยเขากำหนดมาหมดแล้วว่าเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมาเป็นอะไรมาทำอะไร
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คล้ายๆแบบการ born to be เหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อสิ่งไหน
อืม
เราก็กำหนดไว้แล้วว่าอ่ะคนนี้ต้องตายแบบนี้คนนี้ต้องอยู่ในโลกในใช้กรรมแบบนี้สร้างบุญแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหม
อืม
เออแบบเนี้ย
นะคือผมจะพูดขึ้นมาแค่เพียงว่าในโลกเนี่ย คนที่มีองค์ทั้งหลายเนี่ยถูกวางไว้แล้วตั้งแต่แรกแต่แค่เพียงว่าจะถูกวางไว้เพื่อทำหน้าที่อะไรบางคนเกิดมาเพื่อรักษาโรคบางคนเกิดมาเพื่อเป็นหมอนวดบางคนเกิดมาเพื่อมาดูดวงบางคนเกิดมาเพื่อที่จะ เอ่อแก้คุณไสยมนต์ดำบางคนเกิดมาเพื่อเปลี่ยนดวงชะตาเพื่อจะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพและเพื่อที่จะ ดำรงความเป็นเทพให้เทพท่านทั้งหลายก็หมายถึงว่ามาช่วยงานนะช่วยช่วยปลุกเสกของก็มีทำหลายๆอย่างคนเราเนี่ยถูกสั่งมาถูกสั่งมาถามว่าถูกสั่งมาโดยอะไรโดยพระเจ้าที่อยู่ด้านบนพระเจ้าอยู่ด้านบนก็คือท่านเทพทั้งหลายที่มีสภาวะความเป็นทิพย์โดยธรรมชาติ
ที่เป็นนายบัญชีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีสมุดเล่มใหญ่ๆที่แบบว่าคอยจดชื่อคน
เขา
เทวดาเทพพรหมเทวดาทั้งหลายมีใครบ้าง
ก็มีท่านท่านองค์ปัญจสิงขรเทพที่จะส่งที่มีรายชื่อคนที่จะขึ้นสวรรค์แล้วไปเป็นพรหมและท่านท้าวมหาสัมบดีพรหมก็จะมีคนจะมีรายชื่อคนที่จะขึ้นไปเป็นขึ้นเมืองนิพพานมันก็เนี่ยแหละท่านก็ทำหน้าที่กันอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ในนรกก็มีใช่ไหมคะส่วนบัญชีว่าใครจะอยู่ในนรกบ้าง
มี อันนั้นคือพวกที่เหล้าเมายากินเหล้าตลอดชีวิตไม่เคยสร้างคุณงามความดีเขาก็ต้องลงไปเรื่องปกติอืม
อ่าใช่ บัญชีบัญชีมนุษย์ก็มี
อืม
บัญชีคนที่อยู่ในนรกก็มีบัญบัญชี
คือ
เทพเทวดาก็มี
คือผมจะบอกอย่างเดียวว่า ภพมนุษย์เนี่ยเป็นภพที่สามารถสร้างบุญได้เรื่อยๆสร้างได้ทุกวันยิ่งสร้างก็ยิ่งได้ยิ่งสร้างก็ยิ่งมีแต่ว่าถ้าไม่เคยสร้างบุญถ้าแบบว่าเกิดมานะไม่เคยสร้างบุญแม้แต่แอะเดียวนะเมื่อเกิดมาเสียชาติเกิดแต่ถ้าเกิดว่าเกิดมาแล้วสร้างบุญนะก็สุดท้ายมันก็ยังได้ไปเป็นเทพพรหมเทวดาโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่แค่เพียงว่ามนุษย์เราไม่เข้าใจมนุษย์เราบอกว่ามันไม่มีหรอกมันโกหกอย่างงู้นอย่างนี้มันหลอกอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืม คือสังคมอ่ะเห็นปะบางทีนะเราไปค่ายไปอะไรหรือว่าบางทีไม่ว่าจะเป็นอะไรคือโอ้ผ่านมาเยอะไปทั้งแบบว่าทั้งเข้าค่ายตั้งแต่เรียนหนังสือเลยหรือว่าจะไปแบบกับที่ทำงานของ
อืม เออนะอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยไปค้างคืนกันสามวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
ไปแบบทีกันเยอะๆเป็นเป็นคันรถอย่างเงี้ย
อืม
กลางคืนมามีหลายคนเนี่ย
อืม
กลางคืนมานะเอาละ ไพ่ เหล้า เนี่ย
อืม
ทั้งนั้นเลย
อืม
สังคมเนี่ยเขาเขาเขาเป็นกันอย่างเงี้ยแล้ว กลายเป็นว่าที่ยืนของคนที่ปฏิบัติธรรมหรือสวดมนต์นั่งสมาธิก็คือที่บ้านกับที่วัดอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมอืม
สถานปฏิบัติธรรมแต่ถ้าไว้ว่าจะไปเข้าสังคมกับ กับคนน่ะมันก็ต้องแบบนั้นนะอาจารย์ท็อป
คือจำไว้อย่างเดียว ถ้าแบบปัจเจกเขาปัจเจกพุทธเจ้าเขาบอกว่ามาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียวก็ไม่คิดอะไรใครคือมันเหมือนกับว่าคนที่ถึงคนที่บางคนเนี่ยที่ไม่มีสังคมก็เพราะชอบปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมมากๆเนี่ยเขาจะเข้าไปในป่าลึกนะ
อืม บางบางทีเรื่องแบบนี้เขาไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเลวไม่มีใครคบนะใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ผม
อ่าบางทีคนเพื่อนเยอะนี่อาจจะบาปกว่าคนเพื่อนน้อยอีกอะ
จะจะเล่าให้ฟังแล้วกันฤาษีแต่เล่าเล่านะฤาษีโบราณโบราณเนี่ยเขาจะจากบ้านไปเองและเขาจะไว้ผมยาวกล้อนผมเองอะไรเอง
อืม ค่ะ อะอะไรบ้านนะบ้านไปเอง
จะจะเดินจากบ้านไปเองฤาษีส่วนใหญ่จะแบบออกจากบ้านกันไปเองหมดเลยแล้วก็จะนุ่งผ้าผืนหนึ่งผืนเดียวก็มีมีชุดมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีนุ่งผ้าห่มผืนเดียว
อันนี้พูดถึงยุคก่อนเหรอ
ยุคเก่าก่อนคือแบบว่าเขาคนที่ปฏิบัติดีมากๆเนี่ยเขาจะเข้าป่าไปเองคือเข้าไปเองเนี่ยนะ
อืม
ก็เคยไปบวชอยู่ทีหนึ่งแล้วก็เจอพระองค์หนึ่งท่านบอกว่าผมมีเพื่อนเป็นฤาษีอยู่คนหนึ่ง เพื่อนคนเนี้ยออกจากบ้านไปตั้งแต่อายุสิบหกแล้ว ปรากฏว่าหนึ่งปีเขากลับไปหนึ่งปีเนี่ยผมยาวมากเลยเพราะไว้ผมยาวแล้วก็นุ่งนุ่งผ้าอยู่ผืนเดียวอย่างนั้นอ่ะเขาบอกว่าบางทีเขาก็เอาเสื้อเขาบางทีเขาก็เอาชุดไปให้กางเกงดำเสื้อดำอะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้เขาบอกว่าคือไม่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 ได้ออกมาจากป่าหลายปี จนทุกวันนี้ถามว่าทุกวันนี้เขายังเป็นฤาษีมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นนะอืมถามว่าเพราะอะไรบอกว่าเขาชอบอยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้นนะ
เป็นฤาษีแล้วเขาฝึกวิชาอะไรไหมอาจารย์คะ
เขาสวดพุทธคุณตอนแรกเขาสวดมนต์ก่อนพอสวดมนต์ไปนานๆๆสัญญาเก่ามันมันเหมือนเหมือนเหมือนดึงกระแสสัญญาเก่าเข้ามาในตัวเขาพอเข้ามาในตัวเขามากๆเนี่ย ความที่เรียกว่าการบำเพ็ญบารมีทั้งหมดอ่ะมันมันกลับมาหมดพอกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยมันเลยดึงดึงเขาเรียกดึงสัญญาพอดึงสัญญาขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัวเองต้องออกเดินออกจากบ้านไปถามว่าเดินออกจากบ้านเพราะอะไรเพราะบ้านมันไม่มีความสุขไปกินใบไม้ไปกินน้ำในป่า นะบำเพ็ญไม่มีเสื้อผ้าเอานี่เรื่องจริงนะโอ้โหแบบไม่ไม่นุ่งเสื้อผ้าก็ยังมีเลยอยู่ในป่าทั้งๆที่ว่าเขาบำเพ็ญเขาชอบอย่างนั้นนะอืม มีคนพวกนี้อยู่ในโลกนี้จริงๆนะครับนะแต่แค่เพียงว่าเป็นพวกจำนวนไม่มากจำนวนน้อยแต่ฤาษีสมัยพุทธกาลถามว่ามีไหมที่ดำรงอยู่ทุกวันนี้มีแต่ว่าเขาอยู่ในฝั่งพม่าที่ยังพอได้ยินอยู่เคยได้ยินจากจากหลวงพ่ออุตตมะเล่าให้ฟังว่ามีฤาษีสมัยพุทธกาลนะอยู่สี่องค์ท่านนั่งเผาพวกไอ้นี่ต่างๆทำว่านยาจินดามณีว่านร้อยแปดเนี่ยทำเป็นประคำท่านก็ถามว่าท่านก็เห็นฤาษีเหล่านั้นนั่งนั่งอยู่นั่งมุงไฟมุงอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วด้วยความว่าหลวงพ่ออุตตมะอยากรู้ว่าเป็นเป็นใครเป็นอะไรยังไงเขาก็นั่งไปนั่งคุยด้วยคุยไปคุยมาท่านบอกว่าอ๋อจะอยู่มาแต่สมัยพุทธกาลแล้วยังไม่ตายสักทีเลยบอกงี้พุทธเจ้านี่ขลังบอกงี้ท่านบอกว่าท่านบอกว่าท่านเหล่านี้ไปฟังธรรมจากพุทธเจ้ามากๆเลยสำเร็จบางอย่างมาก็เลยเหมือนสำเร็จอภิญญามาก็เลยเหมือนกับว่า เขาบอกว่าใครก็ตามที่สามารถสำเร็จอภิญญาชั้นสูงได้จะสามารถที่จะควบคุมธาตุดินน้ำลมไฟไม่ให้แตกดับได้ระยะหนึ่งระยะยาวๆด้วย
ที่ด้าดินน้ำลมไฟนี้ก็คือร่างกายหรือเปล่า
อืม ใช่ถูกต้องถ้าถ้าถ้าสำเร็จนะถ้าสำเร็จเขาเรียกว่าอภิญญาญาณเนี่ยก็จะทำสามารถคุมธาตุดินน้ำลมไฟไม่ให้แปรปรวนได้แล้วแถมว่า เออมีหลวงพ่อองค์หนึ่งชื่อว่าหลวงปู่เทพอุดรท่านอธิษฐานไว้ว่าจะอยู่จนกว่าจะได้เจอพระศรีอริยเมตไตรแล้วถึงจะจากโลกเพื่อยนบารมีก็คือว่าพูดง่ายๆว่าท่านจะข้ามศรีทันดรกลับก็คือว่าตั้งแต่องค์สมณโคดม มหาศรีทันดรกลับอีกล้านปีเศษจนเข้าเขตพระศรีอริยเมตไตรจนพระอริยเมตไตรลงมาในโลกแล้วนะท่านถึงจะจากโลกไปเท่าที่ผมได้ยินมานะเขาพูดกันถึงขนาดนี้ผมก็นั่งคิดในใจว่าพระที่อยู่มาพันสี่ร้อยปีเนี่ย คือ บางคนเขาก็เชื่อนะว่าโอ้หลวงปู่เทพอุดรนี่คือพระอุตตรเถระนะพระอุตตรเถระนี่ถูกส่งมาเพื่อเป็นธรรมทูตนะเขาเชื่อกันอย่างนี้แต่โดยจริงท่านก็ยังมีดำรงชีวิตอยู่หลวงปู่ดูก็เคยเจอนะหลวงพ่อสิงห์ดำก็เคยเจอนะ หลวงพ่อจรัญอัมพวันก็เคยเจอนะเจอกันเยอะแยะครับนะแต่แค่เพียงว่า ท่านจะไม่อยู่รวมปะปนกับคนทั่วไปบางทีท่านเดินเนี่ย ท่านอาจจะแปลงเป็นพระพระพระองค์ใดองค์หนึ่งเดินเล่นไปในในหมู่คนหมู่ใหญ่แต่คือไม่มีใครรู้ไงไม่มีใครเห็นอภิญญานี้ละเอียดรอบคอบ ท่านอาจารย์โอ้ผู้รู้สูงสุดเล่าให้ผมฟัง
อาจารย์อาจารย์ท็อปแปลกใจใช่ไหมโอ้มองหน้าอาจารย์ท็อปทำไม
ทำไมอ่ะ
หน้าอาจารย์ท็อปไม่ดำแล้วอะตรงตรงแก้ม
เมตตามหานิยม
เพิ่งเพิ่งสังเกตเห็นว่าอาจารย์ท็อปหน้าไม่ดำแล้ว
อืม
เนี่ยข้างนี้ไม่ดำแล้ว ไม่ดำแต่ข้างนู้นดำ
นะ
แต่ปกติอาจารย์ท็อปเป็นคนหน้าคล้ำโดยธรรมชาติเพราะว่าอาจารย์ท็อปเล่าให้ฟังคุณพ่ออาจารย์ท็อปว่าหน้าแบบนี้
เออพอแล้วพอแล้ว
แต่คราวนี้ทุกวันนี้คุณแม่โบกทุกวันนะคะโบกทุกวันจนหน้าอาจารย์ท็อปขาวแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเลยว่าเอาเป็นว่า
<laughs>
เอาเป็นว่าคนที่ <coughs> มีสัญญาเก่าในการสร้างบารมีทั้งหมดเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ
อืม
เกิดมาเนี่ยเพื่อสัญญาในการสร้างบารมีทั้งหมดเนี่ย
อาจารย์ท็อปเป็นคนเอาจริงเอาจัง
ก็มากลับมาเพื่อมาทำงานหน้าที่แทนองค์เทพเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ถ้าเป็นแบบว่าพวกพรหมเนี่ย
อืม
เอ่อในห้องกรรมฐานก็ตามผมเคยไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกว่าให้สังเกตพวกพรหมนะพวกพรหมเนี่ยเอาจริงเอาจังไม่เล่นกับใคร
อืมอืม
ถามว่าไม่เล่นเพราะอะไรเพราะเขาจะเอาให้ได้จึงไม่เล่นและอารมณ์จริงจังมาก
อืมอืม
ตายเป็นตายเขาว่าอย่างนั้นเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเทวดาเนี่ยท่านสร้างบารมีสร้างทานสร้างอะไรมาเนี่ยท่านท่านก็ยังไอ้นี่ยังสามารถที่จะเล่นได้อะไรได้
มีความสุข
มีความสุขในแบบของท่านนะแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
โดยลักษณะจริงๆเลยทุกอย่างในการสร้างบารมีมา
อืม
คนมีองค์ทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่เคยสร้างบารมีมาแต่เดิมจะไม่ได้เจอกับองค์ตัวเองจนกว่าจะได้เจอกับอาจารย์ผู้รู้หลายๆคนที่มาตรวจองค์กับเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้คิดถึงการที่จะมาเจอองค์เจอเทพนะแต่มาตรวจกับเราเสร็จแล้วถ้าผมรู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวเนี่ยผมถึงจะบอกเขาโดยตรงใช่ไหมอาจารย์โอแต่บอก
ไม่ได้บอกสีสัว
แต่จะบอกว่ามีหรือไม่มีหรือจะบอกไงนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่าเขายอมรับได้ไหมถ้าเขายอมรับได้ผมก็จะบอกแต่เขายอมรับไม่ได้ก็เฉยๆแค่นั้นมันมีหลายอย่าง
อืม
ที่ตัดสินคนเอาเป็นว่าในรอบนี้ก็เล่าพอคร่าวๆนะหอมปากหอมคอติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ครับ
ติดต่อสอบถามนะคะอ่าจำหน่ายเทวรูปเทพด้วยค่ะ
นะติดต่อสอบถามได้ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที แอล พี หนึ่ง หก ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับอืม